ลูกนี้ราคา 34 ดอล 15 เซนต์ คิดเป็นเงินไทยก็ 820 บาท เป็นแบบแพ็คมา พันธุ์หมอนทอง 17 ดอล คิดเป็นเงินบาทก็ 408 บาท มื้อนี้ได้ทุเรียนมาพี่น้อง ซื้อทุเรียน แต่เป็นทุเรียนแบบแช่แข็ง สิแกะเป็นอยู่บ่น้อบัดนี้ ลองเบิ่งเนาะ เปลือกมันนิ่ม มันปอกง่ายกว่าอันแบบสดอยู่พี่น้อง นี่ โอ้ งามๆ ถ้าเป็นหน่วยสดคือสิงามขนาด 800 บาทไทย เป็นตากินอยู่เด้ล่ะพี่น้อง มาซิมเบิ่งกันดู ซิมเบิ่งจักคำหนึ่งกันดู แซ่บ มาลองซิมแบบแพ็คนะวันนี้เนาะ กินแบบนี้เบิ่ง ตัวนี้เป็นหมอนทอง พันธุ์หมอนทอง อันนี้บ่ฮู้ว่าพันธุ์นี้ มันบ่บอกชื่อ ตอนซื้อมาก็บ่บอก นี่ค่ะ หน้าตา แบบนี้สิเป็นตากินกว่าเด้พี่น้องเนาะ คือว่าเป็นตากินกว่าแบบหน่วย เปิดเบิ่ง ลองซิมเบิ่ง ใส่มือโลดเด้อพี่น้อง ใส่มือกิน เนี่ย เนื้อมันจะดีกว่ารุ่นนี้อยู่ ตัวนี้มันจะเละโพด เห็นในคลิปผู้ใดก็มักแต่เอาบักทุเรียนมากินโชว์เนาะพี่น้อง ของไทเจ้ามันเป็นแบบสด มันก็เป็นตากินกว่าอันที่แช่แข็งมา แต่ก็ว่าถือว่าโชคดีละที่ได้กิน ดีกว่าบ่มีกินเนาะ กินแบบบ้านๆ เฮา อยู่เมืองไทยได้กินสดๆ ก็กินเผื่อกันแหน่เด้อ แซ่บอยู่ ว่าสิเซากินแต่ก็คือว่ายังแซ่บอยู่ ทุเรียนก็ฮ้อนในอยู่บ่พี่น้อง ถ้ากินหลาย แต่ว่าถ้าคิดอยากอีหลีก็สิซื้อแบบเป็นแพ็คแบบนี้ เนื้อมันดีกว่า เนื้อมันแน่น ตัวนี้เนื้อมันสิออกนิ่มๆ แต่เสียดายเนาะ ถ้ากินสดๆ นี่คือสิแซ่บตัวนี้ พูบักใหญ่หนึ่ง กินบ่เบิด เฮ็ดข้าวเหนียวทุเรียนก็คือสิคักเนาะ แต่ว่าเฮ็ดเวียกพี่น้อง 6 มื้อต่ออาทิตย์ บ่มีเวลา บ่มีเวลาหลายพอสิได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ คือจั่งกับเฮ็ดคลิปนั่นพี่น้อง คันว่าวันหยุดมาว่าสิเฮ็ดคลิปไปท่องเที่ยวข้างนอกว่าซั่น ก็ฝนตก ฟ้าฝนบ่เป็นใจ ก็เลยบ่ได้ไปเที่ยวไส มีแต่ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็กลับบ้าน สิไปเที่ยวบ่ได้เที่ยวดอกพี่น้อง เพราะว่าฮอดมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ ฝนก็ตกล่ะ หยุดวันอาทิตย์ หยุดวันอาทิตย์วันจันทร์ ลางเทื่อก็ได้หยุดวันจันทร์ ฮอดมื้อวันหยุด ฝนก็ตกอะเด้บัดนี้ จะออกไปเที่ยว จะไปถ่ายคลิปข้างนอก ก็ไปบ่ได้ ส่วนหลายก็เลยได้ไปเฮ็ดแต่คลิปอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ ยังอยากอีกอยู่เด้นี่ ว่าสิเซาละพี่น้อง ยังแซ่บอยู่ ของมักคือกันเด้อ ทุเรียน กินผู้เดียวหกเม็ด หกพู บ่แม่นพูดอก เป็นเม็ด กินผู้เดียวตั้งห้าเม็ด หกเม็ด พี่น้อง แซ่บอยู่ <laughs> ดีกว่าบ่ได้กิน โอเคเนาะ กะสิพอแค่นี้ล่ะเนาะ กินหลายกว่านี้ก็บ่ดีเด้ จะลาแค่นี้เด้อบัดนี้ ลาไปนอนแล้วเด้บัดนี้ ตอนนี้สิ 4 ทุ่มแล้วพี่น้อง โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ